สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มิยอนะครับผม หกหก แสงแรกแห่งวันของ วันนี้ครับผม มีเมฆนิดหน่อย แต่ว่าดูสวยงามมากๆครับผม บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยายามเช้าๆเงียบสงบดีครับ อยากเชิญชวนทุกคนมานั่งเที่ยวนั่งเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช้าๆครับผม ที่นี่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่นี่กรุงเทพมหานคร ที่นี่กรุงเทพมหานครมันเป็นอะไรที่สวยงามนะครับผม เช้าเช้าตึกรางบ้านช่อง สวยงามครับ เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้าสวยงามมากๆ ไฮไลท์คือตรงนี้ครับผม สวยงามมากๆ สวยงามมากๆครับผม สวยงามมาก อืม อืม สวยงามครับผม สวยงามมากๆ อยากเชิญชวนทุกคนครับมาเที่ยว ฟ้ามืดครึ้มหน่อยๆครับผมวันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพาน น่าจะเป็นภูมิพล มั้งหรือเปล่าอะไรแล้วก็ตึกอะไรไม่รู้สูงสวยงามตระการตา แถบนั้นก็เป็นแถบท่าเรือครับ ท่าเรือขนส่งสินค้า แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายหลักแห่งประเทศไทยครับผม เส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดใหญ่ของกทมครับผม ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ